ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง YouTube ทรัพย์ศุภชัยรุ่งเรืองพืชผล นี่ครับดูล็อกกี้โอ่งครับนี่ล็อกกี้พี่โอ่ง หลายคนเขาบอกว่าล็อกกี้คันนี้ มันก็เหมือนล็อกกี้ทั่วไปแหละ เบรกแห้งคนมีตังเขาก็ซื้อเปลี่ยนกันอ่า แต่คันนี้ไม่ธรรมดานะ ล็อกกี้ มีใครไหมครับปกติเขาก็เอาของสามหกเบรกแห้งอะไรมาใส่แต่นี้ให้ดูนะ ของฮีโน่แปดน็อตนะครับนะ <laughs> มันที่มันไม่ธรรมดาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละ มีล็อกกี้คนไหนไหมล่ะที่ จะใส่เครื่อง เอ็ม สิบ ซี อ่า <laughs> ไม่มีเนาะ ปกติคนเขาไปเล่นอีตรงอีตันเนาะอันนี้ก็เป็นแปดรอบสองโลกลาง หัวล็อกกี้ โคตรเท่ ใช่ไหมพี่องค์ ใช่ไหม เอ้ยงงอ่ะตอนอยู่นู่นพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้พออยู่นี่พระอาทิตย์ขึ้นทางนู้นงงไปหมดแล้ว
เออพระอาทิตย์ขึ้นทางโน้นจริงๆแบบพี่ต้นพูด
เอ้ยอยู่บ้านเราก็ขึ้นฝั่งนู้นนะ
ทางที่ตะวันออกเหมือนกัน
เออ
ครับ
ไม่รู้
เออบ้านเราตะวันออก
บ้านเรามาทางนู่นดูนี่
แล้วแล้วมึงอยู่ภาคตะวันมันออกทางไหนอ่ะ
เอาไม่รู้เนาะเราไปอยู่ต่างประเทศมา พามาดู เฮ้ยทำอะไรอ่ะ โอ้ย อะไรนี่เล่นอะไร
ยินไง
โอ้ยมันก็ติดมั่งเถอะเว้ย จะไม่ให้มันติดเลยก็ไม่เป็นไปไม่ได้ ไอ้มาสี่คันครับ
เราก็อย่ายากเลยน้ำมัน เทกับ ไม้แห้งวางตัดด้วย
ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายตรงไหนละ ตันนะอยากข้ามไปฝั่งนู้นไม่รู้เขาจะให้ไปหรือเปล่า เดี๋ยวก็ลองไปแอบแอบมองดูก่อนครับ ประทีปยังไม่มาเว้ย ล็อกกี้
ทีบสามเที่ยว
อืมไปไปพูดอย่างนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจม หาเมียแถวนี้สักคนเลยเสียเอ้ย
โอ้ เอาหรอก
เงาหน้าเหมือนเราเขาจะเอาไหมล่ะ
แค่นี้ก็จะแย่แล้วปวดหัว
เขายังไม่ลอกหรอก
เอาไปแชกมาหน่อยพี่องค์ไปแชก
ท่านนี้ท่านนู้นก่อน
เฮ้ยพี่องค์
หืม
ผมว่าผมเห็นแผลของพี่องค์เนี่ยแหละ <laughs> มันจะไม่ทัก เอ้า
ของมันแน่นอน
ล็อกกี้แปดน็อตนะครับ ของพี่องค์เป็นเฟืองอะไรพี่องค์
อย่าถาม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> คันนี้นี่ไปแบกเฉพาะไปแบกหินใหญ่มาเท่าไหร่นะน้ำหนักเท่าไหร่
ห้าสิบเอ็ดตันเจ็ดร้อยขึ้นเหนียว
เฉพาะหินอย่างเดียวใช่ไหม
ลดด้วย
รถด้วยโอ้ ห้าสิบเอ็ดตัน สี่สิบตันเองนี่
โอ้สี่สิบตันขึ้นเหนียวไม่ใช่หยอกได้เสีย ดูสภาพรถด้วยสี่สิบตันขึ้นมาได้ก็บนหัวแล้ว
อืม แต่ภายในเลี่ยมนะคะเนี่ย
ว่าจะว่าภายในเลี่ยม
ยามจนก็ย่ำยี ยามมี ก็อะไรอ่ะอิจฉา
แต่มันไม่เคยมีให้เขาอิจฉาดิ
ผู้พี่องเอาอะไรมาบ้างเนี่ย
เครื่องครัว
โอ้มีลำโพงบลูทูธด้วย โอ้ถ้าไปเบาะนอนอย่างนี้โคตรเท่อะ โอ้มีโดเรมอนด้วยนะ
ไม่ไม่ว่าหรอก
อันนี้
โดเรโมโม
อันนี้เอาไว้กอดคิดถึงเมียเหรอ
เอาไปหนุนครับ
ไอ้หนุน <laughs> แล้วสายไฟ <laughs> สายไฟทำไมไอ้สวิตช์ปิดเปิดไม่มีแล้วใช่ไหม
อืม
สวิตช์ปิดเปิดไม่มีแล้ว
ชีวิตนี้หมดแล้ว
<laughs> เออ เหนื่อยจริงๆเขาบอก นี่ของเก่ามันอยู่นี่นะ
ไม่มีอะไรสักอย่างมีอย่างเดียวคืองวด
อืม บางคนเขาไม่ได้เป็นหนี้รถสิบล้อนะเขาเป็นหนี้รถกระบะรถเก๋ง
อันนี้ดังทุกอย่างไม่ดังแต่แต่กับเครื่องเสียง
<laughs> นะอืม เห็นท่านผู้ชมได้ดู <laughs> ตัวเป็น เอฟ เอ็ม สองสองเจ็ดนะครับ แต่ แปลงมาเนาะ แปลงใส่หัวล็อกกี้มาอย่างเดียวครับ พ่อชอบฮีโน่ ลูกอยากได้ล็อกกี้พ่อก็เลยเอาหัวล็อกกี้มาใส่หัวหัวฮีโน่ใช่ไหมพี่องค์
พอใจทั้งสองฝ่าย
อืมจะได้ balance กันเนาะ เออ คันนี้เป็นตำนานนะครับอยู่ฟาร์มหมูนี่อืมวิ่งเป็นแหลกไปหมด ถ้าไม่มีอะไรหลุดก็ฉุดสุดฉุดฉุดฉุดเราไม่อยู่เขาบอก นี่นะแห้ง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 เลย อย่างนี้ดี เนี่ยเส้นเนี่ยดีพี่องค์
นะ
ไอ้เส้นเนี่ยเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยหรือเก้าร้อยเนี่ย
เส้นไหน
เนี่ย ที่ผมเอาไปใส่เอาไปวิ่งอ้อยได้
เก้าร้อยเก้าร้อยทุกเส้น
เออ เอาไปวิ่งอ้อยยังยังดอกยังเหลือเยอะอยู่เลยอ่ะ
เก้าร้อยทุกเส้น
ดีอ่ะ ซื้ออันนั้นเส้นนั้นเจ็ดร้อยมั้ง <laughs> วัยรุ่นทุนน้อย วิ่งสามสิบกิโลนะ บูทเนี่ยยังดีนะตัวเนี้ย โอ้ข้างในก็ตามสภาพเนาะรถวิ่งดินก็มีพังกันบ้าง ดูลำโพงเราหลุดไปแล้วสปริงหาย ไม่ได้ขับรถแบบสามเดือนนะเพิ่งจะมาขับนี่ ตาติดหรือเปล่าไม่รู้ ตอนไปเอามาแบตก็ไม่มี แบตไปใส่รถไถ ดูดิ อู้ ไม่มีอะไรเงาเขาเลย
ลูกเมียกูจะสู้สุดแรงล้า
น็อตก็หวานไปเมื่อวานนี้
บ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้าย
อ้าว คืออะไร <laughs> บางประจันก็มาอีก
มาหมดแล้วครับชั่วโมงนี้ อืม
นี่ก็ยังเช้าเช้าอยู่ครับ ก็ยังไม่มีใครมานะ เราก็ จะไปนอนอยู่นู่นก็อู้ไกลสี่สิบโลไปขับรถไม่ไหวเหนื่อย แค่ขับรถก็เป็นชั่วโมงแล้วกว่าจะออกมาได้ ไปไหนอ่ะ
ไม่ ปล่อยให้ ชาร์จไปหน่อย
น้ำมันเยอะ
ไม่ได้กินน้ำมันหรอลาบงัว ต้มยำกุ้งไหม
คันเร่งกิ๊กกิ๊กไง
จัดไป
คันนี้มาทำมาจากเสริมดีเซลนะครับ ปั๊มอย่างนิ่งครับผม คอยดินปากบอนี่หวานเจี๊ยบใช่ไหม คันนี้ถ้าอะไรนะคันนี้ไม่เคยซ่อมเลยใช่ไหม คันนี้ไม่เคยซ่อมเลยเปลี่ยนอย่างเดียว
ไม่กำลังจะพูดเลยไม่เปลี่ยน
<laughs> โอ้ถังลมใหญ่มากเลย คันนี้ไม่มีตัวจามลมด้วยนะ เครื่องก็ถือว่ายังดีครับ จะไปไหนอ่ะ ยกทำไมมันจะหล่น อ๋อ โอ้กระบะคันนี้ใหญ่จัดนะ คันนี้ซับมาหมดเลย พี่โองปูทับเลยใช่ไหมข้างบนเนี่ย ว่าแล้วทำไมรถหนัก
เลขอะไร
เออ ปูทับเลยใช่ไหม
ตอนวิ่งเห็นปูทับแล้วตอนที่ทำกระบะใหม่ลูกนี้ เอาออกมาขายได้เกือบสองตัน
อืม
เหล็กที่ทับอ่ะสามสี่ชั้นอ่ะ
อืม
รถมันหนักสิบสี่ตันแปดร้อยกว่าตอนวิ่งหิน
อืม นี่นะ ล็อกกี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับ